อ่าโอเค
ครับเอ่อตอนนี้ก็มาสัมผัสรสชาติกาแฟดริปนะครับ เอ่อ จากที่กระบวนการผ่านกระบวนการอะไรนะ อ่าเอาเมล็ด เอาเมล็ดเอาเมล็ดที่เขาขายนะ ผ่านกระบวนการ บดนะครับบดโดยใช้เครื่อง ใส่แล้วก็บดนะครับใช้เวลานานอยู่นะครับหลายหลายนาทีอยู่ ไม่ต่ำกว่าห้านาที ครับ มันก็จะเป็นเมล็ดเหมือนน้ำตาลทรายเล็กกว่าน้ำตาลทรายหน่อย หลังจากนั้นก็เอามาผ่าน ใส่ใส่ใส่ ใส่ตัวกรองใส่กระดาษกรองแล้วก็น้ำ น้ำน้ำร้อน ให้มันค่อยๆผ่านลงไปเหมือนกระดาษกรองเอ่อ ทั่วไปนะครับแต่ว่ามัน เอ่อเฉพาะ เฉพาะการดริปกาแฟเท่านั้นนะครับรสชาติเป็นยังไง ก็ ออกเปรี้ยวๆ ออกขม ขม ขมตามภาษากาแฟนะครับแต่ไม่ไม่ขมเข้ม แต่ไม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 ่ขมเข้มเหมือนอเมริกาโน่ นะครับก็ออกเปรี้ยวๆ รสชาติก็ฝาดๆนิดนึง จากจากปากเรานะเออผมเมื่อกี้ผมกินอเมริกาโน่มาก็ มันอาจจะผสมกันนิดนึงอาจจะ เย็นนิดนึง อืม ลองอยากให้ลองทดสอบนะครับใครที่ชอบกาแฟ อ่าแบบ รสชาติไม่หวานไม่ติดหวานไม่ใส่อะไรเลยนะครับไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่เลยใส่แต่กาแฟแล้วก็ผ่านกระบวนการกรองเท่านั้น ก็ลองมาลองดูที่ร้าน อันนี้ครับ อ่านว่าอ่านว่าอะไรครับ
Camp Coffee Slow Bar
อ่าเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสามแปดแปดหกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
โอเคครับตอนนี้โทรศัพท์มาครับต้องรับโทรศัพท์ก่อนครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ